สถานการณ์บางสถานการณ์เนี่ยที่เรารู้สึกหงุดหงิดขุ่นมัว ไม่สบายใจ ไม่ชอบเจ้านาย เราก็เลยลาออก หงุดหงิดคนที่บ้าน ก็ไม่อยู่บ้าน รถติดครับ หงุดหงิดมากเลย มันจะหงุดหงิดไปทำอะไร ถามว่าเรากำลังเป็นผู้ลิขิต หรือเรากำลังตกเป็นเหยื่อของภาวะรถติด ในสถานการณ์ปัจจุบันมันมีปัจจัยผลกระทบที่มีผลต่อทางธุรกิจเยอะแยะมากมาย ทำไมครับผู้นำบางท่านถึงสามารถที่จะลุกขึ้นมาเป็นผู้กำหนดหรือเป็นผู้ลิขิต ในขณะที่ผู้นำบางท่านก็ปล่อยชีวิต ปล่อยให้องค์กรของตัวเองไหลลอยตามน้ำ พยายามที่จะแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้น แต่ยิ่งแก้มันยิ่งแย่สถานการณ์ที่เราตกเป็นเหยื่อมันมีอะไรได้บ้าง บางองค์กรนะครับได้รับเป้าหมายมาว่าจะต้องเจริญเติบโตอาจจะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายปี แต่ขณะเดียวกันก็ถูกตัดงบ ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณการโฆษณาประชาสัมพันธ์ การจ้างงานพนักงาน ไม่ได้รับการอนุมัติให้จ้างเพิ่มขึ้น ผู้บริหารบางคนก็จะเกิดความรู้สึกท้อแท้ เกิดความรู้สึกหมดหวัง ว่าแล้วฉันจะสามารถทำงานให้มันได้ตามผลลัพธ์ หรือว่าตามเป้าหมายที่บริษัทต้องการการเจริญเติบโตตรงนั้นได้อย่างไรเราก็รู้สึกว่าฉันทำไม่ได้ ฉันติดกับเรื่องพวกนี้ สถานการณ์ข้างนอกก็ย่ำแย่ คู่แข่งก็รุนแรง บัตเจ็ตก็น้อย งบประมาณก็น้อยลง ความเครียดก็เกิดขึ้นครับ ถามว่าภาวะแบบนี้ ผู้นำท่านนั้นเป็นผู้กำหนด หรือกำลังตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์ครับ แน่นอนครับ ในความรู้สึกข้างในมันตกเป็นเหยื่อแน่นอน พอคนเรามีสิ่งที่มากระทบ เราก็รู้สึกไม่สบายใจ ตรงนี้แหละครับคือจุดพลิกผันที่การโค้ชสามารถช่วยให้ผู้บริหารได้สามารถมองเห็นสถานการณ์ได้ชัดเจนขึ้น ว่าสิ่งที่ผู้บริหารท่านนั้นกำลังเผชิญอยู่ ท่านกำลังตกเป็นเอฟเฟกต์หรือว่าติดเป็นเหยื่อของสถานการณ์อะไรบ้าง ขณะเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าผู้บริหารท่านนั้นสามารถที่จะมองสถานการณ์นี้ แล้วก็สามารถที่จะตัดสินใจเป็นผู้เลือก ตัดสินใจเป็นผู้กำหนดได้ สามารถที่จะพลิกความคิดของตัวเองขึ้นมา มองหาโอกาสใหม่ๆ มองหาสิ่งใหม่ๆ ที่จะช่วยให้องค์กรสามารถไปถึงเป้าหมายได้ โดยที่ไม่ตกเป็นเหยื่อหรือตกเป็นเอฟเฟกต์ของสถานการณ์ภายนอกสิ่งนั้นแหละครับ ซึ่งเราเรียกว่าความแข็งแรงจากภายใน มันไม่ใช่เพียงกระบวนการความคิด แต่มันเป็นการก้าวข้ามครับ กรอบความคิดเดิมๆ กรอบความเชื่อ กรอบความกลัว ที่อาจจะเป็นอุปสรรคที่ฉุดรั้งผู้บริหารหลายๆท่านอยู่ การเปลี่ยนแปลงที่มาเราคาดเดาไม่ได้ เราไม่รู้ว่าอะไรบ้างที่มันจะกระทบทั้งชีวิตส่วนตัว แล้วก็ชีวิตการทำงานของเรา แต่อย่าลืมครับว่าชีวิตของเราเราเป็นผู้เลือกขออนุญาตฝากคำถามเอาไว้สักคำถามหนึ่งละกัน ถ้าสถานการณ์เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ เราจะทำอะไรได้บ้างในฐานะของ ผู้กำหนดครับ